ชาติอื่นรู้ทางเรา เวียดนามแก้ลำด้วยแผนนี้ สื่อเวียดนามรายงาน สมาพันธ์ฟุตบอลเวียดนาม เตรียมเดินหน้าทำการประกาศลดเงินเดือนพนักงานสมาพันธ์ ช่วงเดือนเมษายน หกสาม ส่วนเรื่องของค่าเหนื่อย
ปาร์ค ฮังซอ
กุนซือใหญ่ของทีมและสต๊าฟโค้ชยังคงได้รับเต็มจำนวน นอกจากนั้น ทางด้านทีมชาติเวียดนาม ภายใต้การคุมทัพของกุนซือชาวเกาหลี เริ่มดำเนินการเรื่องของการเตรียมทีมชาติสำหรับศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือก โซนเอเชีย เพื่อรองรับการแข่งขันที่จะกลับมาทำการแข่งขันใหม่ หลังจากที่ฟีฟ่าประกาศโปรแกรมอย่างชัดเจน โดยสื่อของเวียดนามได้รายงานว่า ปาร์ค ฮังซอ เตรียมเดินหน้าปรับโฉมทีมชาติเวียดนามใหม่ โดยให้เหตุผลว่าคู่แข่งเริ่มรู้กลยุทธ์มากขึ้นในการลงทำการแข่งขัน ในฐานะโค้ชอาชีพ จึงจำเป็นต้องทำการปรับเปลี่ยนทีมให้เกิดมิติการเล่นใหม่ๆ ที่มีประโยชน์ต่อทีมชาติเวียดนาม โดยตอนนี้มีสี่รายที่คาดว่าจะเรียกเข้ามาสู่ทีมชาติเวียดนาม ประกอบไปด้วย เหงียนไฮฮุย กองกลางวัย ยี่สิบแปด ปี สโมสรทันควงเนียน โฮคักงอก กองกลางวัย ยี่สิบแปด ปี สโมสรซองลำแห่งอัน วัวฮุยตวน กับซ้ายวัย ยี่สิบเจ็ด ปี สโมสรโฮจิมินห์ เอฟซี และวานฮาวดอง กองกลางวัย ยี่สิบสาม ปี สโมสรวิทเทล เอฟซี ที่สำคัญตอนนี้มีผู้เล่นตำแหน่งกองกลางที่ยอดเยี่ยมหลายคนกำลังเกิดขึ้นในเวียดนาม จึงต้องใช้ประโยชน์พวกเขา สำหรับทีมชาติเวียดนาม วางแผนที่จะเริ่มขยับเก็บตัวทีมชาติในเดือนมิถุนายน หกสาม เพื่อฝึกซ้อมและเล่นแมตช์กระชับมิตร โดยสถานการณ์ในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือก โซนเอเชียกลุ่ม จี เวียดนามนำเป็นจ่าฝูง มี สิบเอ็ด แต้ม อันดับสองเป็นของมาเลเซีย เก้า แต้ม อันดับสามเป็นของทีมชาติไทย แปด แต้ม อันดับสี่ ยู เอ อี หก แต้ม และอันดับห้า อินโดนีเซีย ยังไม่มีแต้ม โดยโปรแกรมที่เหลืออยู่ของเวียดนามจะพบกับมาเลเซีย เยือน พบอินโดนีเซีย เหย้า และพบ ยู เอ อี เยือน